วิธีการปรับตั้งภาษา สำหรับจอ Android พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใน HANOS หกทับหกสี่ Snapdragon สังเกตไฟกระพริบตรงนี้มีการบันทึกอยู่นะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้ว ให้ปรับตั้งภาษาตรงนี้ครับ เลือกนะครับ การตั้งค่า เลือก โปรแกรม เลือกภาษา จะเห็นไหมฮะภาษาตรงนี้ ให้กดไปครับ ภาษาจะมีไทยมีอังกฤษนะครับ ถ้าเราต้องการภาษาอังกฤษให้กดตัวนี้แล้วเลื่อนไปข้างบน นะครับ แบ็กออกไปก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้ว แบบนี้ แต่ต้องการเป็นภาษาไทยให้ทำเหมือนเดิม นะครับ ให้หาคำว่า language แล้วก็เลือก language เลือกภาษาไทย สไลด์ขึ้นไปข้างบน back back ก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้ครับ สำหรับ การเรียกดูวิดีโอที่บันทึก อยู่ใน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กดรูป สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วกดรูปเนี่ยวิดีโอนะครับ ตรงนี้กด ก็จะเห็นว่ามีไฟกระพริบอยู่ นะครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ จุด มีการบันทึกทั้งสี่กล้องนะครับ ถ้าเราต้องการดูเฟรมไหนให้เล่นคำว่าเล่นกลับ นะครับ แล้วก็ติ๊ก สมมติเราติ๊ก อันนี้ฮะ แล้วกด play เลยครับ เขาจะเล่นเราดูแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แบบนี้ครับ จะเห็นทั้งสี่กล้องเลยนะครับ บอกโวลเตจให้ด้วยนะฮะตัวนี้ โวลเตจเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ back ก็ดึงลงมานะครับ แล้วก็ back ออกไปแบบนี้ ต้องการดูอันนี้ ติ๊กอันนี้นะครับ อันนี้เอาออกไป นี่ครับ เราจะเห็นแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราดูตอนวิ่งมาบันทึกตอนวิ่งนะ อ๋อ ขอเป็น บันทึกตอนวิ่งลองดูฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ลบก็สามารถทำได้นะครับ โอเค เรียกว่าเล่นกลับนะครับ ในฟันเฟืองจะบอกว่าบันทึกอยู่ นะครับ ตำแหน่ง ยู เอส บี หนึ่ง นะครับ ระยะเวลาของไฟล์อยู่ที่หนึ่งนาทีนะครับ ฟอร์แมตได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดึงลงมาถ้าจะ back กลับ แบบนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าการบันทึก หลังจากดับเครื่องแล้ว หรือต้องการให้บันทึก แบบไหนให้เลือก ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเลือกเข้าไปใน นี่ฮะ อยู่ที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วหาคำว่า common แล้วหาคำว่า Parking Monitor Time สามารถตั้งได้เลือกได้นะครับ Always คือตลอดเวลาหลังจากดับเครื่องแล้วนะครับหรือสตาร์ทเครื่องนะครับ นะนี่ฮะ หลังดับเครื่องแล้วให้ดับเลยก็ได้ สามสิบ วิ บันทึกต่อเนื่องอีก สามสิบ นาที นะครับ แล้วค่อยดับ หนึ่ง นาที สาม ชั่วโมง โทษทีฮะ หนึ่ง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด รวมถึงตลอดเวลา ผมตั้งไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถตั้งได้ด้วยนะฮะ แบตเตอรี่ low ให้เตือนไว้นะครับ แบตเตอรี่สามารถตั้งเตือนได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ ก็ให้ปิดการทำงานของกล้องเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไล่ไป สิบเอ็ดจุดแปด รวมถึง สิบเอ็ดจุดเก้า สิบสอง สิบสองจุดศูนย์ห้า สิบสอง จุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง ให้ปิดการทำงานของกล้องเพื่อป้องกันไฟหมดก็ได้นะครับ ให้เราเลือกตั้งได้เลยนะครับ การเซตค่า control พวงมาลัย Toyota Camry เอ ซี วี ห้าหนึ่ง สำหรับ จอ Android พร้อมกล้องรอบคันของ HANOS ให้เข้าไปที่ Setting เลือกคำว่า Common เลื่อนขึ้นไปหาคำว่า Key to Learn กด เลือก Steering Wheel นะครับ กด แล้วก็ กดที่หน้าจอก่อนนะ แล้วกดที่ตัวนี้จนกว่าจะแถบ ตัวนี้จะขึ้นสีน้ำเงิน ให้เราเคลียร์ก่อนก็ได้ เคลียร์ก่อน นะครับ ผมเริ่มที่ volume ลบ นะฮะ เนี่ยแบบนี้ volume บวก volume บวกอยู่นี่ back นะครับ ก็ นี่ฮะ กด back back อาจจะไม่มานะครับ ต่อมาเลือกดูคำว่าโหมด โหมด ผมกดคำว่าโหมด โหมดมานะครับ ต่อไป รีวิว ไม่มา ไม่มาผมเลื่อนไปอย่างนี้ Phone ผมเลือก phone ก่อนละกัน Phone กดปุ่มนี้ แล้วก็วางสาย ได้ครบนะครับ ต่อมาเขาบอกให้เลื่อน preview ผมลองดูนะฮะ ไม่ได้นะครับ preview ตัวนี้ไม่ได้ลอง preview ไม่ได้นะครับ ผมเลือก next ก่อนแล้วกัน next ก็คือข้างบนได้นะครับอันนี้ลงล่างได้ครบนะครับ ก็เซฟเลยนะครับ พอเซฟแล้วเราลอง volume บวกลบดูเนี่ยได้เลยนะครับ back ได้หมดนะครับ แล้วก็ออกจากหน้านี้ไปเลย ปรับตั้งความสวยงามของตัวภาพนะครับ ให้เข้าที่ สามร้อยหกสิบ เลือก สาม จุดนะครับ เลือก Project นะครับ แล้วก็เลือกคำว่านี่ฮะ Side View นะครับ เราก็จะสามารถเลือกกล้องหน้านะครับ โอ้โทษทีฮะ Project นะครับ เลือก Side View เลือกกล้องหน้าเนี่ยกล้องไหมฮะ โทษที แม่นี่ครับ จะมี front นะฮะเนี่ย front right rear left นะครับ เราก็เลือกปรับตามที่เราต้องการเลยนะครับ กล้องหน้า เราจะเอาเป็นแบบ calibrate หรือจะเอาเป็นแบบ original ก็ได้ นี่ original นะครับ แล้วเราก็ปรับได้เลยนะครับ จะเอียงซ้ายกล้อง เอียงขวากล้อง จะปรับความสูงต่ำนะครับ ของกล้อง นี่ฮะ จะปรับให้กล้องแบนนะครับ แบนออกก็ได้ แบนเข้าก็ได้ นี่ฮะ ให้ยืดก็ได้นะครับ ให้เอียงแบบนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ลองไปเล่นดู มาดูวิธีการปิดเส้น track ให้เราเข้าที่ สามร้อยหกสิบ ปุ่ม สาม ปุ่ม เลือก Project เนี่ยฮะที่ Open เนี่ยปิดให้หมดเลยนะครับ ก็มี Rear Track นะครับ Front Track แล้วก็ถ้าไม่ต้องการให้เส้นถอยขึ้นก็ปิดได้นะครับ แบบนี้ ถ้าจะเปิดก็กลับมาเปิดใหม่เท่านั้นเองครับ